กิจกรรมเสริมประสบการณ์ ระดับชั้นเตรียมอนุบาล หน่วยที่ 4 มือของเรา เรื่องอะไรเอ่ยอยู่บนมือ มารู้จักกับคุณครูของเด็กๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูติ๊กแล้วก็ครูจิตอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
เมื่อวานเราได้เรียนรู้เรื่องจำนวนนิ้วมือของเราไปแล้วนะคะเด็ก
ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องอะไรเอ่ยอยู่บนมือ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันก่อนดีไหมคะครูติ๊กคะ
ๆดีค่ะครูจิตค่ะ ไปฟังค่ะ
ไปเลยค่ะ
มือของฉัน มือของเธอมีอะไร ลองดูสิ นี่ไง มือของฉัน มือของเธอ มือของเรา มีอะไรให้ทายกันยัง
เสียวดอกไม้ สิ่งที่เจ้ามองไม่เห็น และข้า ก็ยังเป็น ตัวร้าย ที่ทำให้เจ้าไม่สบายว้าฮ่าฮ่า ว้าฮ่าฮ่า ข้าใช้มือของเจ้าเป็นพาหนะ ใช้ พาข้าไป ทุกที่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  ว้าฮ่าฮ่า ว้า
ว้า
ฮ่า
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วเจ้ามาอยู่ในมือของข้าทำไมนะฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
ข้ามาทำให้เจ้าไม่สบาย เจ้ามือ จงนำพาข้าไป บัดเดี๋ยวนี้ <laughs> เร็วเข้า เอามือขยี้ตาเลย <laughs> ห้ามเอามือไปแคะจมูกสิ <laughs> โอ้ยนั่นขนม <laughs> หยิบขนมใส่ปากเจ้าเลย <laughs> ว้าฮ่าฮ่า ว้าฮ่าฮ่า ว้า
ไม่ คุณแม่สอนไว้ล้างมือ
ใช่ คุณพ่อก็สอนไว้ล้างมือ
มือเราไม่เอาขยี้ตาแคะจมูก ไม่หยิบอะไรเข้าปากถ้าเราไม่ได้ล้างมือ ฮ่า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  ฮ่า ถ้าไอจามก็ใส่หน้ากากป้องกัน
ล้างมือทุกวันเพิ่มภูมิคุ้มกันป้องกันเชื้อโรค สุขภาพจะได้แข็งแรง
ฮ่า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 
หลังจากที่เราฟังเพลงไปแล้วนะคะ เด็กๆเห็นอะไรในเพลงบ้างคะ มีเชื้อโรคอยู่ในมือของเราค่ะ แล้วเราจะทำยังไงให้เชื้อโรคหายไปคะ เราต้องล้างมือบ่อยๆนะคะ เด็กๆ มือของเราจะได้สะอาดค่ะ
เราล้างมือแล้วนะคะเด็กๆ มือของเด็กๆสะอาดแล้ว แล้วเด็กๆเคยสังเกตไหมคะ นอกจากเราจะมีนิ้วมือข้างละ5นิ้วแล้ว บนนิ้วมือของเรายังมีอะไรอีกคะ มีอะไรอีกคะคุณครูอ้อย
เอ๊ะมีอะไรคะครูแอน
เอ๊ะ
เอ๊ะ มีอะไรนะ
คุณเก่งตอบคุณครูสิคะ ใช่แล้วค่ะ เรามีเล็บมือ นี่นะคะ
นี่ค่ะ
เห็นไหมคะ เรามีเล็บมือ เอ๊ะ และนอกจากเล็บมือ เรามีอะไรอีกคะครูอ้อย
เอ๊ะ เรามีอะไรคะ
ซึ่งเด็กๆจะมีลายนิ้วมือบนนิ้วมือไม่เหมือนกันนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมว่าลายนิ้วมือของตัวเองเป็นลายแบบไหน ให้เด็กๆนะคะ ลองเอานิ้วมือของเด็กๆไปจุ่มในสีนะคะ แล้วไปพิมพ์บนกระดาษ เด็กๆก็จะเห็นรอยนิ้วมือของตัวเองนะคะ แล้วจะรู้ว่า รอยนิ้วมือของเด็กๆเป็นลายอะไร เด็กๆลองไปทำดูนะคะ
ต่อไปเดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันเลยค่ะ
Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? เด็กๆคะมาพบกับ Teacher หลินอีกแล้วนะคะ วันนี้ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ Teacher มีคำถามมาถามเด็กๆด้วยค่ะ Look at me, look at me. ดูสิคะนี่อะไรคะ นี่อะไรเอ่ย มือค่ะเด็กๆ เด็กๆจำได้ใช่ไหม คำศัพท์ภาษาอังกฤษคำว่ามือ ออกเสียงว่ายังไง Teacher เคยสอนเด็กๆไปแล้วนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องค่ะ มือ hands hands มือ เอ๊ะ แล้วอะไรเอ่ย อยู่บนมือของเรา อะไรนะ ดูสิ นี่เลย นี่เลย ทั้ง 5 นิ้วนี้เลย มีเล็บมือ เล็บมือภาษาอังกฤษออกเสียงว่า fingernails พูดตาม teacher นะคะ fingernails เล็บมือ แล้วมีอะไรอีกนะ ดูข้างหน้าสิ ตรงนี้ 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 แล้วก็ตรงนี้ด้วย อะไรนะคะ เรียกว่าอะไรเอ่ย ลายนิ้วมือค่ะเด็กๆ ลายนิ้วมือ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า fingerprint fingerprint ลายนิ้วมือ เด็กๆ คะ show me your hands ยกมือมาให้ teacher ดูหน่อยสิคะ แล้วพลิกมาค่ะ มีอะไรนะคะ ตรงนี้ เล็บมือ ภาษาอังกฤษ fingernails fingernails เล็บมือ แล้วพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งปุ๊บ ตรงนี้เลยค่ะ อะไรนะลูก ลายนิ้วมือ ภาษาอังกฤษ fingerprint fingerprint ลายนิ้วมือค่ะ เด็กๆคะเด็กๆไปทบทวนคำศัพท์ที่ teacher สอนในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืม พูดให้คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังได้ชื่นใจนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบาย
เราไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ大家好欢迎你来学中文ค่ะ今天我们学เกี่ยวกับมือนะคะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับมือนะคะ เด็กๆคะคำว่ามือนะคะ ในภาษาจีนจงเหวิน怎么说呢ภาษาจีนเขาเรียกว่ายังไงนะ ภาษาจีนเขาเรียกว่า手手นะคะ มือคือคำว่า手นะคะ ต่อไปนะคะคือคำว่าเล็บค่ะไหนเด็กๆดูที่มือตัวเองสิเวลาเด็กๆเอามือขึ้นมานะคะ เด็กๆก็จะเห็นเล็บใช่ไหมคะคำว่าเล็บนะคะเขาเรียกว่าจือเจีย จือเจีย จือเจียนี่อันนี้คือเล็บนะคะจือเจีย อย่างสุดท้ายนะคะก็คือลายนิ้วมือค่ะ เด็กๆดูที่มือตัวเองสิดูที่นิ้วตัวเองนะคะ เด็กๆจะเห็นลายตรงนิ้วใช่ไหมคะ ลายตรงนิ้วนะคะเขาเรียกว่าจื่อเหวิน จื่อเหวิน จื่อเหวิน จื่อเหวินนะคะ คราวนี้เด็กๆได้คำศัพท์แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ อย่าลืมฟู่สีนะคะ เปียว่างฟู่สี ฟู่สีก็คือทบทวนนั่นเอง โอ้โห แล้ววันพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ค่ะ 再见。
แล้ววันนี้คุณครูก็มีใบงานให้เด็กๆทำกันนะคะ ให้เด็กๆนำนิ้วโป้งไปจุ่มที่สีน้ำที่เด็กๆเตรียมไว้ แล้วเอานิ้วโป้งมาพิมพ์ลงใบงานจนครบ 5 นิ้ว แล้วเด็กๆก็จะเห็นลายนิ้วมือของตัวเองว่าเป็นแบบไหนนะคะ
แล้วอย่าลืมส่งใบงานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
นิ้วโป้งมาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน นิ้วชี้มาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน นิ้วกลางมาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา
พรุ่งนี้มาเจอกัน นิ้วนางมาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน นิ้วก้อยมาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกัน